ดวงโดยรวมท่านที่เกิดวัน เสาร์ ความหมายมีดังนี้ครับ การงาน วันนี้งานเข้ามาเยอะจนแทบไม่มีเวลาพักเลย แถมยังมีเรื่องจุกจิกกวนใจให้ต้องตามแก้ตลอด แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะงานที่ทำจะออกมาดี และเป็นที่น่าพอใจสำหรับผู้ใหญ่ แต่ต้องระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานให้ดี เพราะอาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายๆ ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ตัดสินใจให้ลองหาทางออกอย่างมีสติแล้วจะผ่านไปได้ ด้วยดีแน่นอน การเงิน ดวงการเงินวันนี้ถือว่าดีกว่าที่คิดมีรายได้เข้ามาจากหลายทางทั้งจากงานหลักและงานเสริม แต่ก็มีรายจ่ายที่คาดไม่ถึงเข้ามาเหมือนกันเช่นค่าซ่อมรถค่ารักษาพยาบาล หรือของใช้ในบ้านที่ต้องซื้อใหม่ทำให้เงินที่หามาได้ต้องแบ่งไปใช้จ่ายเยอะพอสมควรทางที่ดีควรวางแผนการใช้เงินให้รอบคอบ อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อของชิ้นใหญ่ๆ หรือลงทุนอะไรในช่วงนี้ เพราะอาจจะทำให้เงินไม่พอใช้ในอนาคต ความรัก สำหรับคนโสดวันนี้มีโอกาสได้เจอคนถูกใจผ่านเพื่อนหรือคนรู้จักแต่ต้องดูให้ดีๆว่าเขาหรือเธอเป็นคนยังไงเพราะอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้ส่วนคนมีคู่ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องทะเลาะกันบ่อยหน่อยเพราะต่างคนต่างมีเรื่องเครียดจากงานหรือเรื่องส่วนตัวทางที่ดีควรหาเวลาพูดคุยกันอย่างเปิดอกและทำความเข้าใจกันอย่าปล่อยให้ปัญหาคาราคาซังนานเกินไปเพราะอาจจะทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงได้ สุขภาพ ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษเพราะมีโอกาสที่จะป่วยเป็นหวัดหรือภูมิแพ้กำเริบได้ง่ายๆถ้ามีอาการผิดปกติควรรีบไปหาหมอนอกจากนี้ยังต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากการเดินทางหรือการทำงานอย่าประมาทเด็ดขาดควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอและทำกิจกรรมที่ทำให้จิตใจผ่อนคลายเช่นดูหนังฟังเพลงจะช่วยให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้น เลขมงคล เลขนำโชค เจ็ด แปด เก้า เลขนำทรัพย์ หนึ่ง สี่ สีมงคล สีน้ำเงิน สีเทา สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร